วิธีแจกนามแบบปุงลิง อาการันในปุงลิงแจกอย่างปุริสศัพท์บุรุษดังนี้ ลำดับวิภัตติ เอกวจนะคำแปล พหุวจนะคำแปล ปฐมาที่หนึ่งปุริโสอันว่าบุรุษ ปุริสาอันว่าบุรุษทั้งหลาย ทุติยาที่สองปุริสังซึ่งสู่ยังสิ้นกะตลอดบุรุษ ปุริเสซึ่งสู่ยังสิ้นกะตลอดบุรุษทั้งหลาย ตติยาที่สามปุริเสนะด้วยโดยอันตามเพราะมีบุรุษ ปุริเสหิปุริเสภิด้วยโดยอันตามเพราะมีบุรุษทั้งหลาย จตุถีที่สี่ปุริสัสสะปุริสายะปุริสัตถังแก่เพื่อต่อบุรุษ ปุริสานางแก่เพื่อต่อบุรุษทั้งหลาย ปัญจมีที่ห้าปุริสัสมาปุริสัมหาปุริสาแต่จากกว่าเหตุบุรุษ ปุริเสหิปุริเสภิแต่จากกว่าเหตุบุรุษทั้งหลาย ฉัตถีที่หกปุริสัสสะแห่งของเมื่อบุรุษ ปุริสานางแห่งของเมื่อบุรุษทั้งหลาย สัตตมีที่เจ็ดปุริสัสมิงปุริสัมหิปุริเสในใกล้ที่ครั้นเมื่อในเพราะบนบุรุษ ปุริเสสุในใกล้ที่ครั้นเมื่อในเพราะบนบุรุษทั้งหลาย อาลัปปนะปุริสะแน่ดูก่อนข้าแต่บุรุษ ปุริสาแน่ดูก่อนข้าแต่บุรุษทั้งหลาย ศัพท์ที่เป็นอาการันเช่นนี้แจกเหมือนปุริสศัพท์ อาจริยะอาจารย์กุมาระเด็กขัตติยกษัตริย์คณะหมู่โจระโจรชนะมหรสพปาวกะไฟผลิกะแก้วผลึกพกะนุกยางภวภพมนุษย์มนุษย์ยักขยักษ์ ชนะชนตุรคะม้าเทนะขโมยทูตทูตทัชะธงนระคนรุกขต้นไม้โลกะโลกวานระลิงสหายเพื่อนหัตถมือ อาจริยศัพท์อาการันแจกเหมือนปุริสศัพท์ ลำดับวิภัตติเอกวจนะพหุวจนะ ปฐมาที่หนึ่งอาจริโยอาจริยาทุติยาที่สองอาจริยังอาจริเยตติยาที่สามอาจริเยนะอาจริเยหิอาจริเยภิ จตุถีที่สี่อาจริยสะอาจริยายะอาจริยถังอาจริยานัง ปัญจมีที่ห้าอาจริยสมาอาจริยัมหาอาจริยาอาจริเยหิอาจริเยภิฉัตถีที่หกอาจริยสะอาจริยานัง สัตตมีที่เจ็ดอาจริยสมิงอาจริยัมหิอาจริเยอาจริเยสุอาลัปปนะอาจริยะอาจริยา อาการันในปุงลิงแจกอย่างปุริสศัพท์บุรุษดังนี้ปุริโสปุริสาปุริสังปุริเสปุริเสนะปุริเสหิปุริเสภิปุริสัสสะปุริสายะปุริสัตถังปุริสานังปุริสัสมาปุริสัมหาปุริสาปุริเสหิปุริเสภิปุริสัสสะปุริสานังปุริสัสมิงปุริสัมหิปุริเสปุริเสสุปุริสะปุริสา อาการันในปุงลิงแจกอย่างปุริสศัพท์บุรุษดังนี้ ปุริโส ปุริสา ปุริสัง ปุริเส ปุริเสนะ ปุริเสหิ ปุริเสภิ ปุริสัสสะ ปุริสายะ ปุริสัตถัง ปุริสานัง ปุริสัสมา ปุริสัมหา ปุริสา ปุริเสหิ ปุริเสภิ ปุริสัสสะ ปุริสานัง ปุริสัสมิง ปุริสัมหิ ปุริเส ปุริเสสุ ปุริสะ ปุริสา อาจริยศัพท์อาการันแจกเหมือนปุริสศัพท์ อาจริโย อาจริยา อาจริยัง อาจริเย อาจริเยนะ อาจริเยหิ อาจริเยภิ อาจริยสะ อาจริยายะ อาจริยถัง อาจริยานัง อาจริยสมา อาจริยัมหา อาจริยา อาจริเยหิ อาจริเยภิ อาจริยสะ อาจริยานัง อาจริยสมิง อาจริยัมหิ อาจริเย อาจริเยสุ อาจริยะ อาจริยา ศัพท์อื่นๆที่เป็นอาการันในปุงลิงค์แจกเช่นเดียวกันนี้